โอ้มื้อนี้มาอ่าพามาเบิ่งเพนียดนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับผม นี่ครับตัวนี้เที่ยวนี้เอาอันนี้ไว้พี่นะครับผมเอาเป็นสปริงนะครับสปริงไว้ไว้พี่นะครับผมนี่ครับที่ไว้สปริงตัวนี้เป็นหลอดเลสนะครับผมอยากอยาก ไอจอยากแน่นะครับผมเป็นหลอดสแตนเลสนะครับผม มื้อนี้ก็เลยได้ใส่หลอดสแตนเลสนะครับเป็นเพนียดนี่นะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเลยก็ เอามา ลงให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางก็เฮ็ดเล่นไปนะครับว่างๆก็มาลองเฮ็ดนะครับผมมาลองเฮ็ดลองใส่เองเบิ่งนะครับผม ลองเฮ็ดลองใส่เองเบิ่งนะครับตัวนี้มันจะพับขึ้นมานะครับนี่ครับผมก็จะ แบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะพับขึ้นมาครับ นี่พับขึ้นไปไว้แบบนี้นะครับนี่คือตัวพับมันนะครับผม อันนี้คือตัว ตัวรองนกนะครับผมใส่ตะข่ายใส่นี่นะครับ ตัวนี้คือคันฟาดออกมานะครับผมคันฟาดก็ แข็งดีครับผมแข็งดีเพราะว่า ตัวนี้เป็นตัว นี่นะครับอ่าเบิ้งเบิ้งลวดก็แล้วกันนะครับเบิ้ง เบิ้งการโคดลวดนะครับผมก็เห็นคือผมว่านะครับเอาใส่ไม้แล้วก็แตะไปก่อนนะครับค่อยสวมเขาเขาก็เฮ็ดด้วย อันนี้ก็ ครับ เฮ็ดเอางามมาได้ก็ได้นะครับผมสำหรับ เอามาเอาบ่บิดใส่ไม้ก็บิดใส่เหล็กเลยก็ได้นะครับเฮาบิดเลยจับส่วนหนึ่งไว้เอาเหล็กสอดแล้วก็ บิดเลยนะครับบิดให้ชิดๆไปเรื่อยๆนะครับชิดๆไปเรื่อยๆนะครับผมเอานับเบิ่งว่าข้างละจักเส้นนะครับผมแบบนี้เฮาก็นับให้มันเท่ากันนะครับผมนับให้เท่ากันแล้วเฮาก็ไปปล่อยซื้อเก่านะครับปล่อยวางซื้อเก่านะครับอันนี้ก็ค่อยก่อเข้านะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นหลอดหลอดคันฟาดเป็นสแตนเลสนะครับผม <laughs> หลอดคันฟาดตัวนี้เป็นสแตนเลสแต่ว่าผมบ่เอาอันนี้ไว้ติดติดไม้นะครับผมนี่ครับผมเอาไว้ฟังนี่นะครับอยากขาละเม็ดนะครับผม ขาละนิ้วนะครับผมจากลักตัวนี้มานี่นิ้วหนึ่งนะครับจากลักตัวนี้มานี่นิ้วหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็พันเข้าข้างในนะครับ พันเข้าข้างในนะครับพันขดลวดเข้าข้างในนี่นะครับนี่เส้นลวดของมันนะครับนี่ก็เอาประกอบไว้กับตัวนี้เลยนะครับผมเอามาเกาะไว้กับ ตัวถังของมันนะครับ <laughs> ตัวกรงหัวกรงมันนะครับก็เอากอไว้เลยนะครับผม เอาที่เอากอไว้เขาไม่อยากจ่อเอากอไว้นี่ก็ได้นะครับกอไว้นี่ก็พันเลยนะครับ เขาก็พันเอาเลย ก็แบบ ง่ายๆไปนะครับ ก็มื้อนี้ก็เลยมาอันนั้นให้เบิ่งนะครับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับตัวนี้ก็มันจะพับขึ้นมานะครับนี่นี่นี่ยังบ่ทันเสร็จนะครับผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดแล้วก็นั่นก็ไปเฮ็ดงานนะครับเฮ็ดไว้แต่ ไปลองต่อเล่นเบิ่งนะครับผมไปลองต่อลองหยังเบิ่งนะครับ เอากะมันก็จะเป็นฝีมือเฮาไปนำเรื่อยๆไปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆก็ มื้อนี้ครับผมนกเขาใหญ่เขยราษีนะครับมาอัปเดตเพนียดนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับเป็นไงครับหลอดเหลี่ยมบ่ <laughs> เป็นหลอดสแตนเลสนะครับ เจาะเจาะยากแน่นะครับ เจาะหูยากแน่ครับ ดอกสว่านบ่ดีก็เจาะบ่ได้นะครับผม โอเคครับ ขอคำว่าสวัสดีครับ